ค่ะไปดูเรื่องของการส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับคนพิการกันค่ะ ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะร่วมกับมหาวิทยาลัยเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชนจัดอบรมทักษะอาชีพให้คนพิการ 105 คนเป็นระยะเวลากว่า 6 เดือนเพื่อสร้างสังคมที่เท่าเทียมและยั่งยืนค่ะ ที่อาคารศูนย์อาหารและบริการ 1 คอมเพล็กซ์มหาวิทยาลัยขอนแก่นรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธานในพิธีปิดโครงการพัฒนาทักษะการเตรียมความพร้อมในการประกอบอาชีพของคนพิการในจังหวัดขอนแก่นภายใต้โครงการขยายผลเครือข่ายอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาศักยภาพคนพิการเพื่อการประกอบอาชีพผ่านโมเดลการฝึกอบรมฝึกงานคนพิการมจท.โดยสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเครือข่าย 5 แห่งด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีค่ะพร้อมทั้งหน่วยงานพันธมิตรนะคะเช่นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์องค์กรภาครัฐและก็เอกชนหลายแห่งค่ะร่วมกันพัฒนาโมเดลการฝึกอบรมคนพิการที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในการทำงานค่ะ
ด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะได้กล่าวขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในโครงการและแสดงความยินดีกับผู้พิการทั้งหมด 105 คนที่ร่วมอบรมเพิ่มทักษะอาชีพตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงธันวาคม 2567 และเน้นย้ำว่าโครงการนี้สะท้อนความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่จะพัฒนาศักยภาพของคนพิการให้สามารถมีอาชีพและยืนหยัดในสังคมได้อย่างยั่งยืน
รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ชูชาติกมลเลิศผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่าโครงการนี้ได้ฝึกอบรมและพัฒนาทักษะใน 2 กลุ่มกิจกรรมหลักด้วยกันค่ะนั่นก็คือมีกลุ่มหัตถกรรมคนพิการกลุ่มส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรและการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเตรียมความพร้อมในการประกอบอาชีพและสร้างรายได้อย่างยั่งยืนค่ะสอดคล้องกับปณิธานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการเป็นองค์กรในการดูแลสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมและชุมชนและส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ